สองคน ย่ากับหลาน โถ่เอ้ยแล้วก็อยากมา ไอ้อ้วน ดูพ่อสิ พ่อดูอะไรไม่ได้เพราะพ่อไม่กล้าดู
แล้วพ่อปีน
ใช่ ย่า ย่าบอกไม่กล้าดูข้างล่างหนูเดินไปดีๆลูก ค่อยๆไป ต้องมาบ่อยๆ ไอ้ชาล่ะ
ไอ้อ้วนเออปล่อยมันเถอะ
ไอ้ชาหายแล้ว
โอเคครับพี่ นะครับ
เขาผ่านไปหน่อยนะครับ ออกจากนอกเส้นทางไม่ได้เลยเสียว
อีกรูปหนึ่งครับอีกโพสหนึ่งครับ พี่ผู้ชายกอดอกด้วยครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ เชิญก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ
รูปเป็นแนวนอนนะครับ ก่อนพอ หนึ่ง
โอ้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 
เอาละครับหนึ่งสองสามครับ
มันก็สวยอยู่แต่ดูทั้งเต็มทั้งสองฝั่ง
มองมองข้างล่างไม่ได้เลยต้องมองทางหน้าอย่างเดียว
เนี่ยดูไอ้ข้าวอ่ะเออดูดิเนี่ยข้าวมึงสวยมากเลยดูอะไรก็
ย่าเดินถึงไหม ย่าเสียวไหม
เดินกลับตอนนี้ก็ไม่กล้า
เกลเกลเสียวไหมลูก ไอชาหายแล้ว เหรอ
ไม่มองไม่มองไม่ต้องมอง
ไม่ต้องมองโน่นอีนั่น action อยู่โน่นอีกคนนั่นน่ะ แสบอยู่คนเดียว
มาเอาหน่อยไอชา
ไอชารับย่าด้วยลูก
น้ำชาเตะลงไปแน่ เจอคดีแน่
เจอคดีแน่ ต้องเจอคดี
เตะอีชาลงไปแน่บอกเลย
โอ้
โอ้ยเสียวเสียวเสียว เป็นยังไงตื่นเต้นไหม ฮะ
มันเย็นอะ
ย่าตื่นเต้นไหม
ไม่เป็นไร
เออได้มาเที่ยวแล้ว เคยเคยไปแบบท้าทายแบบนี้ไหม ไม่ไป อ๋อเดินคนเดียวเอ้าเดินได้นี่หว่าเกล พอหนูไม่หัน หนูไม่หันมามองพ่อมึงเลยอะ รถมาแล้วพ่อไปไหนไม่ได้แล้วพ่อจอดอย่างเดียวแล้ว โอ้ยเสียวเสียวเสียว เสียวจนปวดขี้
ไปดูไปไม่กลัวเลยว่าช้าง มันตั้งใจจะมานู่นเลย รวบ ก่อนผ่าไป
แสงมันเขาพอดีไง ดับเบิลดับเบิล
โอ้
กูอยู่อีกโดนกูอยู่อีกโดน
โอ้ยสองตัวแสบ เป็นไงความรู้สึกรับย่าด้วยเอ้า มีความรู้สึกยังไงครับ เดินข้ามมาได้ ฮะ มีความรู้สึกยังไง เป็นเป็นยังไงบ้างครับ
สบาย
อีนี่สบาย แล้วแล้วคนนี้เราเป็นยังไงบ้างครับ
มาสบาย มาได้
โอ้โห แต่ละคน
อยากจะ